สวัสดีค่ะ น้ำส้มจากร้านลูกไม้วิภานะคะ คลิปนี้เป็นรหัสสินค้าที่ 767 ค่ะ 767 ส้มใส่รหัสไว้ให้ด้านบนซ้ายมือตลอดทั้งคลิปนะคะ ช่องทางการติดต่ออยู่ด้านบนขวามือไม่ว่าจะเป็น LINE ID หรือว่าเบอร์โทรค่ะ รหัส 767 ค่ะ วันนี้เราจะมีเรื่องต้องคุยกันเยอะนิดนึงนะคะ คุณแม่อาจจะ speed พูดนิดนึงค่ะ ตัวนี้คุณแม่อาจจะแบบหลายคนเห็นว่าอาจจะเป็นแบบที่แบบมาซ้ำมาบ่อยนะคะ ใช่เลย ตัวนี้เป็นแบบขายดีของเราไม่ขายดีใครจะทำมาบ่อยๆ ใช่ไหมคะ ตัวนี้รีรันมามากกว่า 10 สีแน่นอนหลายร้อยตัวแล้วนะคะ ตัวนี้ก็คืองานคอปีนนะคะ งานคอกลมปีนนะคะ เจาะโปโลนะคะ เจาะโปโลกระดุม 3 เม็ดนะคะ แล้วก็แขนกระบอกนะคะ ตัวนี้นะคะ เนื่องจากว่าส้มคิดว่าทรงเขาเป็นทรงที่สามารถใส่ในชีวิตประจำวันได้แบบแน่นอนแบบที่ไม่เคอะเขิน บางคนบอกว่าแม่อยากได้งานลินิน แต่ว่าไม่ได้อยากมีลูกไม้เข้ามา เพราะว่ามันดูเหมือนต้องออกงานเกินไปใช่ไหมคะ บางทีเราใส่ในชีวิตประจำวันก็เขินนิดนึงแบบอุ้ยเหมือนใครเหมือนต้องออกงานแต่งงานบวชงานเลี้ยงอะไรขนาดนั้น ตัวนี้ค่ะ คุณแม่สามารถใส่ตัวนี้ไปทำงานได้หรือว่าแม้กระทั่งใส่แบบไปกินข้าวไปห้างอะไรเงี้ยได้เลยนะคะ แล้วก็รูปแบบทรงดูดีด้วย ซึ่งส้มบอกว่าใส่ตัวเนี้ย ซึ่งส้มคิดว่าตัวเนี้ยมันใส่ได้หลายโอกาสก็เลยน่าจะครองใจลูกค้าเราแน่นอนเลยค่ะ ใส่ได้หลายโอกาสจริง ๆนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือราคาไม่แพงคุณแม่ค่ะ ได้ลินินแท้ 100%รูปแบบการตัดเย็บเป๊ะเนียบเวอร์ลายปักจึ้งๆทั้งหน้า แล้วก็หลังขนาดนี้ในราคาเพียง 1,050 บาทค่ะ ใส่ราคาไว้ให้ทางคลิป ขอบพระคุณสำหรับคำชมค่ะ เดี๋ยวนี้จะใส่ราคาไว้ทางคลิปเลย 1,050 บาทค่ะ โอนชำระจะส่งฟรีนะคะ เก็บปลายทางบวก 50 บาท และที่สำคัญคือเป็นงานมีไซส์ด้วยสำหรับตัวนี้นะคะ มีไซส์ครบไซส์เลย 38 40 42 44 และ 46 เรามี 5 ไซส์เนาะ 38 40 42 44 และ 46 ไซส์พวกนี้เป็นไซส์เสื้อ แต่ว่าเราต้องเผื่อไซส์นะคะ ที่บอกว่าต้องคุยกันเยอะต้องคุยกันเรื่องไซส์นี่แหละนะคะ เนื่องจากว่าตัวนี้คุณแม่ขาเห็นไหมคะว่าตัวนี้มันจะเป็นงานที่เข้ารูปนะคะ มีความเข้ารูปช้อนเอวเนี่ยอันนี้มันใหญ่กว่าตัวหนูเยอะนะใหญ่กว่าตัวหนูเยอะนะ แต่ว่าเนี่ยค่ะมันไม่ได้ฟิตรัดตัวหนูนะ มันยังมีความเข้ารูปช้อนเอวด้วยทรงเสื้อของตัวมันเองค่ะ ตัวนี้ต้องเผื่อไซส์เยอะๆเลยนะคะ ปกติจะแนะนำแบบนี้ อกจริงเท่าไหร่บวก 2 นิ้วเป็นไซส์เสื้อยกตัวอย่างเช่น อกจริง 38 ไซส์เสื้อที่ใส่พอดีเลยนะ คือ 40 ต้องเผื่อนะ แต่ถ้าอยากใส่สบายหรือว่าเรามีหน้าท้องหรือว่าเรามีสะโพกนะคะ บวกไปเลย 4 นิ้วนะคะ ทีเนี้ยรุ่นเนี้ยจะเป็นรุ่นที่แบบหลายคนบอกว่าทำไมมันไม่เท่ากับรุ่นอื่นนะคะ คุณแม่ค่ะเสื้อแต่ละทรงไม่เหมือนกันเทียบไม่ได้นะคะ รุ่นนี้อย่างที่บอกไปว่าเขาจะเป็นทรงที่ช้อนเอวและก็ช้อนเอวเข้ารูปนะคะ มันไม่ได้มีเส้นคัดนะ แต่มันช้อนเอวตรงนี้แล้วมันก็จะมีมันจะช้อนเอวตรงนี้แต่ว่าเดี๋ยวหนูจะวัดให้ดูนะคะ อันไหนที่เราติดป้ายว่าเท่าไหร่ก็คือวัดได้เต็มเท่านั้นจริง ๆนะคะ ติดป้ายไว้ว่า 40 นะคะ นี่วัดได้ นี่วัดได้อ่ะ20 เกินมาเป็น 20.5 นะคะ 20.5 คูณ 2 ก็คือ 41 นิ้วนะคะ น้องวัดได้เต็ม แต่ว่าที่ส่วนมากทุกคนบอกว่าทรงเนี้ยได้รับไปแล้วมันจะแบบมีความอึดอัดกว่ารุ่นแบบรุ่นอื่นๆที่เป็นลินินนะคะ อันที่แบบเทียบไซส์ 40 เท่ากันหรือเทียบไซส์ 42 เท่ากัน เพราะว่ารุ่นเนี้ยมันจะมีความช้อนเอวนะคะ บางรุ่นมันจะตรงๆลงมา บางรุ่นมันจะตรงๆลงมา บางรุ่นมันจะเอออกนะคะ มันแล้วแต่ทรง บางรุ่นมันจะยาวแบบทรงยาวใหญ่เอออกอะไรอย่างเงี้ย มันแล้วแต่ทรง ส่วนรุ่นนี้เนี่ยค่ะคุณแม่ค่ะ เห็นไหมคะว่ามันจะน้องเขาจะมีความแบบเข้ารูปช้อนเอว แต่พูดขนาดนี้ไม่ใช่ว่าเสื้อมันมีแต่ข้อเสียเลยนะคะ ใส่แล้วไม่ ข้อดีของน้องที่ครองใจทุกคนคือถ้าคุณแม่เลือกไซส์ไปถูกต้องของตัวคุณแม่เอง รับรองว่าใส่ออกมาแล้วทรงสวย รับรองว่าใส่ออกมาแล้วทรงสวยนะคะ หนู บอกแล้วว่าหนูอกจริงแค่ 33 แต่หนูใส่ไซส์ 40 คุณแม่ค่ะ เนี่ยมันยังเข้ารูปมันยังเป็นทรงเลยนะคะ ถ้าไม่มั่นใจนะ บวกไปเยอะๆเลยดีกว่านะคะ เพราะว่ายังไงไม่ว่าจะไซส์ไหนหนูก็ให้ราคาเท่ากันนะคะนะคุณแม่คะพูดเรื่องไซส์นิดนึงนะคะ เพราะว่าหนูอยากให้ทุกคนได้รับไปแล้วใส่ได้ใส่พอดีนะคะ อันนี้ถ้าคุณแม่เลือกไซส์ที่ถูกรู้ว่าอกจริงตัวเองเท่าไหร่รู้ว่าตัวเองมีหน้าท้องไหมอะไรเงี้ยรู้ว่าต้องเลือกไซส์อะไรนะ รับรองว่าใส่ไปแล้วทรงสวยแล้วชอบแล้วกลับมาตำสีอื่นเพิ่มแน่นอนค่ะนะคะ พูดเรื่องไซส์ไปซะนาน อันนี้แหละคือเรื่องที่เราบอกเราต้องคุยกันเยอะนะคะ พูดเรื่องไซส์ไปซะนานนะคะ ตัวนี้คุณแม่คะนี่เลยแบบเนาะแบบดูแบบละเอียดนะคะ ตัวนี้น้องจะเป็นงานคอกลมนะคะ งานคอกลมด้านหลังปีนนะคะ ด้านหลังปีนแต่ว่าปีนน้อยๆแบบนี้นะคะ ปีนเขาปีนด้วยตัวเสื้อ pattern ของเขาได้ pattern ด้วยตัวเสื้อของเขาเอง ซึ่งมันไม่ได้แบบปีนคอเรานะคะ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะรำคาญเนาะ แล้วก็เจาะโปโลนะคะ กระดุม 3 เม็ดตรงนี้ถอดใช้งานได้จริงนะคะ ถอดใช้งานได้จริงทั้งหมดเลย ตรงตัวเสื้อด้านหน้ามีการต่อนะคะ ในส่วนของตรงช่วงใต้หน้าอกแบบนี้นะคะทำให้ด้านตรงนี้มันมีความแบบบานออกนิดนึงแบบนี้เดี๋ยวช้อนเอวและบานออกนิดนึงนะคะบริเวณสะโพกคือผ่าด้านข้างให้ทั้ง2อันแบบนี้นะคะ ไม่ต้องห่วงว่ามันจะอึดอัดปินะคะลุกนั่งสบายแน่นอนแขนนะคะ จะเป็นแขนกระบอกนะคะ ความยาวแขนอยู่ที่ 3 ส่วนหรือคุมข้อศอกนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะด้านข้างของแขนนะคะ ก็คือผ่าให้ด้วยตัวบริเวณข้อศอกแบบนี้นะคะ แล้วก็ด้านหน้าตัวนี้จะมีงานปักนะคะ เป็นลายคล้ายกับหนูเรียกเขาเองว่าเป็นลายดอกหญ้าเนาะตัวนี้นะคะเป็นลายที่ดูไม่ได้หวานเลี่ยนเกินไป แล้วก็ไม่ได้ดูรกเกินไปนะคะ จะเป็นลายแบบมินิมอลมินิใจนะคะ แบบนี้นะคะ ในส่วนของตรงด้านหน้าเป็นเต็มหน้าท้องเลย ถามว่ามันเยอะไหมเยอะคุณแม่ค่ะเนี่ยความใหญ่ของเขาคือแบบเต็มหน้าท้องเลยแบบนี้นะคะ แต่ด้วยความที่เขาเป็นลายที่ค่อนข้างแบบดูเก๋แล้วก็ดูโปร่งนะคะ เนี่ยเหมาะกับแบบเขานะคะ แล้วก็สีเนาะ อย่างตัวนี้จะเป็นสีน้ำตาลทรายเนาะ ลายปักก็คือจะเป็นลายสีน้ำตาลนะคะ ก็คือจะไม่ได้ข้ามโทนข้ามเฉดเนาะ เป็นน้ำตาลก็คือเป็นน้ำตาลเหมือนกันเนาะ มันก็เลยจะดูแบบว่าดูสะอาดตาดูไม่รกนั่นเองนะคะ อันนี้คืองานปักด้านหน้า ด้านหลังก็มีลายปักเหมือนกันนะคะ อันนี้คืองานปักด้านหลังค่ะ ลายเดียวกันกับด้านหน้าเนาะ และก็บริเวณตรงนี้นะคะ ก็คือจะสังเกตได้ว่ามันจะมีการเย็บเป็นรูดนะคะ รูดระบายตรงกลางนะคะทำให้เสื้อมันดูแบบเข้ารูปและดูไม่โป้งโร้งเกินไปนั่นเองนะคะ อาจจะพูดมีนิดนึงนะ เพราะว่าเพิ่งหายป่วยนะคะ เสียงก็เลยอาจจะไม่มีเนาะอ่ะตัวนี้คุณแม่คะสีแรกสีน้ำตาลทรายนะคะ38 40 42 44 และ 46 ค่ะ มี 5 ไซส์ให้เลือกนะคะ แล้วก็สีที่2นะคะสำหรับรุ่นนี้ก็คือสีครีมค่ะ สีครีมรุ่นนี้สะอาดตาสบายตามาก แต่ว่ารุ่นนี้จะได้ลายปักเป็นสีชมพูนะคะ ซึ่งถ้ามันแบบเป็นครีมสว่างค่ะนี้แล้วลายปักยังเป็นครีม มันจะมองอะไรไม่เห็นเลยคุณแม่ค่ะ อันนี้เราก็เลยใช้ลายปักสีชมพูกับเขียวนะคะมาให้นะคะ ก็ดูน่ารักแล้วก็หวานแบบนี้เดี๋ยวไปเปลี่ยนให้ดูนะคะซึ่งว่าสีครีมอ่ะอันนี้ดูแบบดูเป็นสีสว่างเนาะน่าจะใส่ได้ทุกเฉดผิวด้วยนะคะสำหรับสีนี้เดี๋ยวหนูไปเปลี่ยนให้ดูนะ อันนี้คือถ้าเกิดว่าใครไม่มั่นใจว่าสีไหนดีเชียร์ครีมเนาะมันได้ดูสว่างนะคะ ดูนะคะ แต่ว่าสีนี้คือชอบนั่นแหละก็เลยใส่มาเปิดคลิปนะคะ สีน้ำตาลทรายค่ะ สีน้ำตาลทรายไม่เหมือนน้ำตาลทองเนาะมันจะมีความเข้มกว่าน้ำตาลทองนิดนึงนะคะ แล้วก็มันจะไม่ใช่น้ำตาลส้มด้วยสมมติว่ามันเป็นสีทรายนั่นแหละ มันเป็นประมาณสีทรายอะค่ะ ดีนะคะ สีน้ำตาลทราย รหัส 767 ค่ะ รหัส 767 ตัวนี้จะเป็นสีครีมนะคะ สีครีมมีไซส์เหมือนกันเลย38 40 42 44 และ 46 ราคาเท่ากัน 1,050 บาททุกไซส์นะคะ ทุกไซส์ราคาเท่ากันเลยทุกไซส์นะคะ แล้วก็ตัวนี้คุณแม่คะ นี่ตัวนี้พิเศษลายปักนะคะ เขาจะไม่ได้แบบเป็นโทนครีมเหมือนกับตัวเสื้อตัวผ้านะ เพราะว่าไม่อย่างนั้นมันจะกลืนกันไปหมดเลยค่ะ ตัวนี้เราก็จะใช้โทนลายปักเป็นโทนสีชมพูเขียวมาให้ ซึ่งนะตัวเนี้ยมันก็จะดูหวานดูสว่างนะคะ ดูสะอาดตาละมุนตาได้อยู่นะ มันจะไม่ได้แบบครีมล้วนไปอย่างนั้นแบบมันก็จะกลืนไปนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวส้มยืนให้ดูสีนะคะ บอกเลยว่าถ้าเกิดว่าไม่มั่นใจนะคะ กลัวแบบบางคนโทรมาปรึกษาว่าแม่ผิว2สีนะ ผิวแทนนะอะไรเงี้ย แล้วก็ใส่สีนั้นสีนี้ได้ไหม ถ้าสมมติ2สีนี้นะเราไม่มั่นใจก็แนะนำว่าเป็นสีครีมก็ได้ค่ะ น่าจะใส่ได้ทุกเฉดผิวนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วแต่ความชอบแล้วก็อีกสีหนึ่งเพราะว่ามันเป็นสีที่เก๋เลยอะสีน้ำตาลทรายมันเป็นสีที่แบบน้ำตาลครีมครีมทองเนี่ยมันเป็นสีที่ขายดีมากๆเลยมากๆจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วแต่ความชอบแต่ถ้าเกิดว่าไม่มั่นใจนะคะ อยากได้สักตัวหนึ่งต้องเลือกสักตัวหนึ่งก็สีครีมก็ดูสะอาดตาสบายตาและหวานได้ แล้วก็คือน่าจะ match ได้กับทุกกางเกงเลย ทุกกางเกงน่าจะ match กับโทนนี้ได้ แล้วก็น่าจะแบบไปงานได้หลายงานด้วยนะคะแล้วแต่ชอบเลยนะคะ สีนี้นะคะยืนให้ดูแล้วนะคะ อันนี้ด้านหน้าเนาะแล้วก็ตัวนี้จะเป็นงานด้านหลังนะคะ งานด้านหลังนะคะ นี่เลยนะคะ รอดูภาพนิ่งท้ายคลิปได้หรือว่ากรอคลิปไปกรอคลิปมาได้เลยจนกว่าจะพอใจอันนี้ไม่ใช่การไลฟ์สดแต่เป็นการอัดคลิปวิดีโอทิ้งไว้นะคะ แล้วก็อย่าลืมร่วมโปรโมชั่นถ้าครบ 2,000 ก็ได้โปรโมชั่นเดือนเมษาก็คือ 2,000 ซื้อครบ 2,000 ใน 1 ครั้งลด 100 ซื้อครบ 3,000 ใน 1 ครั้งลด 300 นะคะ จะหมดเขตแล้วอีก 5 วันนะคะ โปรโมชั่นเดือนเมษายนนะคะ ถ้าชอบทั้ง 2 สีจัดเลยค่ะ บอกเลยว่าสีรอบรหัส 767 นี้สีสวยทั้ง 2 สีเลยนะคะ ก็ขอบพระคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบพระคุณค่ะ